ถึงวันนี้ต้องจากนั้นโศกเศร้า จากพี่เราเกษตรจังหวัดหนา อยากให้พี่ได้พักผ่อนกายา ช่วยนำพาพี่เราให้สุขใจ วันเกษียณเวลาได้บรรจบ ทั้งมีพบมีจากให้หวั่นไหว มีน้ำตามีรอยยิ้มที่สุขใจ พบกันใหม่ในยามนึกถึงกัน นามว่านายชำนาญ นุ่นดำนี้ เป็นคนที่มีรอยยิ้มให้สุขสันต์ ถึงวันนี้ใจหายโศกเศร้ากัน ขอพี่นั้นแข็งแรงและสุขใจ ต้องอำลาจากกันเพียงเท่านี้ ขอให้พี่มีความสุขจิตสดใส ถึงวันนี้ต้องจากกันไกลแสนไกล จงจำไว้พี่จะอยู่ในใจเรา
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรักที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแลดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสมความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจที่ดี เก็บไว้ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้มที่เราเคยมี เก็บ ไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉัน
นั้นคิดถึง ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
เพราะเธอ
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
สวัสดีครับน้องๆ จากสำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่ และสำนักงานเกษตรอำเภอ ทุกอำเภอ ของจังหวัดกระบี่ ในโอกาสที่ผมจะเกษียณอายุราชการ ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ น้องๆทุกคนนะครับจากทั้งสำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่และสำนักงานเกษตรอำเภอ ที่ได้ร่วมกัน ปฏิบัติงานร่วมกันทำงานจนภารกิจของเราชาวเกษตรกระบี่ ได้บรรลุนะครับตามวัตถุประสงค์ตามเป้าหมาย ที่เราได้กำหนดไว้นะครับสำเร็จลุล่วงได้มาเป็นอย่างดีในแต่ละปีนะครับก็จะขอฝากน้องๆนะครับที่ยังปฏิบัติงานอยู่นะครับทั้งที่สำนักงานเกษตรจังหวัดและก็สำนักงานเกษตรอำเภอ ทุกอำเภอนะครับ การที่เราจะปฏิบัติงานการที่เราจะทำงานให้ อาชีพของเรานะครับมีความ ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับก็อยากจะขอฝากน้องๆว่าในการที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จนั้นนะครับ ก็มีอยู่หลายประเด็นด้วยกันนะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็คืออยากจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจ ในการทำงานนะครับตั้งใจในงานภารกิจที่ตัวเองได้รับผิดชอบทำงานอย่างเต็มความสามารถนะครับ ถามว่า จะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ขึ้นอยู่ความกับความสามารถของเรา และก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเรานะครับเพราะฉะนั้นงานจะสำเร็จ ได้ดีระดับไหนนะครับแต่ถ้าทุกคนมีความตั้งใจอันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ที่ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของ การทำงานให้ทุกคนมีจิตอาสานะครับ ไม่นิ่งดูดายนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับจะทำให้ ภาพลักษณ์ของเราโปรไฟล์ของเราเนี่ยมันจะดูดีขึ้นนะครับถ้าเรามีจิตอาสาเราไม่นิ่งดูดายนะครับเราไม่เห็นแก่ตัวก็จะทำให้ ส่งผลให้การทำงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ มากยิ่งขึ้นนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับพยายามที่จะสร้างเครือข่าย นะครับมีเพื่อนร่วมงานนะครับมีเพื่อนร่วมงานที่ดี การสร้างเครือข่ายนะครับก็ไม่เฉพาะในที่ทำงานนะครับอาจจะนอกหน่วยงานนะครับทั้งที่เป็นภาคส่วนของภาครัฐภาคเอกชนนะครับรวมไปถึงภาคเกษตรกรที่เราต้องรับผิดชอบนะครับอันนี้เราก็พยายามที่จะสร้างเครือข่ายนะครับเพื่อ ให้งานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนั้นนะครับเครือข่ายเหล่านี้ก็จะส่งผลให้เราบางครั้งเนี่ย จะทำให้เรามีความ ประสบความสำเร็จใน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 หน้าที่การงานของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะครับวันแมนโชว์บางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้ผลนะครับคนที่ทำงานเก่งทำงานดีนะครับก็ จะดีไปคนเดียวเนี่ย มันมันมันถามว่าดีได้ไหมมันดีได้แต่ถ้าถามว่าขึ้นสู่จุดสุดยอดได้ไหม อ่า มันก็ขึ้นได้แต่ถามว่าฐานเนี่ยมันมั่นคงไหมถ้าเราไม่มีทีมงานฐานก็ไม่มั่นคงแต่ถ้าเรามีทีมงานที่ดีนะครับ การที่เราจะประสบความสำเร็จ เราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ดีเพราะเรามีมีมีฐานที่มั่นคงเรามีเพื่อนร่วมงานที่ดีเรามีคนที่ช่วยสนับสนุนมีคนที่ช่วยผลักดันให้เราเนี่ยมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นอันนี้นะครับเป็น สิ่งเล็กน้อยๆนะครับที่อยากจะฝากในการปฏิบัติงานของเราให้ประสบความสำเร็จนะครับผมคิดว่าในแต่ละประเด็นที่ผมกล่าวมาเนี้ย ถ้าทุกคนสามารถที่จะทำได้นะครับผมคิดว่าทุกคนก็จะมีความประสบความสำเร็จในการทำงานได้เป็นอย่างดีครับ